ตาเพราะในวาระที่เรารู้สึกว่าประเทศไทยเจอวิกฤตหลายเรื่องแต่ละจังหวัดมีปัญหาต่างกันการกระจายอำนาจให้แต่ละพื้นที่ได้จัดการปัญหาของตัวเองได้จริงๆนี่จะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับวันข้างหน้าด้วยนะคะแต่ว่าอย่างไรค่ะแม้ว่าจะยังไม่ได้เลือกตั้งและการกระจายอำนาจจะยังไม่เกิดแต่วันอาทิตย์นี้เขามีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะสำหรับคนที่มองว่าก้าวแรกของการกระจายอำนาจน่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งที่เชียงใหม่ค่ะทางสภาพลเมืองเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เครือข่ายภาคีเลือกตั้งผู้ว่าชวนชาวเชียงใหม่จัดการเลือกตั้งผู้ว่าคู่ขนานกันไปเลยค่ะเปิดตัวนโยบายผู้สมัครผู้ว่าเชียงใหม่จำลอง5คนนะคะที่จะแก้ปัญหาให้เมืองเชียงใหม่โดยตัวนโยบายจะสะท้อนจากปัญหาของเมืองและเสียงของประชาชนงานนี้ให้ประชาชนร่วมลงคะแนนแบบจำลองนะคะแล้วก็มีกระบวนการสำรวจความคิดเห็นของชาวเชียงใหม่คนต่างจังหวัดก็ร่วมได้เขาจะสำรวจว่าเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรต่อการเลือกตั้งอะไรแบบนี้นะคะลงคะแนนกันได้ผ่านทางระบบออนไลน์และใครไปเชียงใหม่อยู่ที่นั่นไปกันได้ที่ลานประตูท่าแพนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
อืม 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 อืม
4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะเจอกันได้แล้วก็ติดตามได้ผ่านเพจ Facebook เลือกตั้งผู้ว่าเชียงใหม่นะคะทั้งหมดนี้ฝากกันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชม <laughs> เราจะคุยกันอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะพรุ่งนี้กลับมาเล่าและขยายเรื่องราวกันใหม่สวัสดีค่ะ